ครัวซองนี่คือไม่ดีมากนะคะเป็นคนเสียใจด้วยกับทุเรียนนะคะเป็นคนเสียใจด้วยกับทุเรียนนะคะ
หมอ หมอ
หมอ ดีมากใช่ไหมครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Thomas Clinic นะครับผมผมได้มารักษาแต่ว่าเป็นรักษานะครับผมแบบใหม่นะครับผมเรียกว่า Nutrigenetics นะครับผมซึ่งจะเอาเซลล์ในร่างกายของผมนะครับส่งไปที่ยุโรปแล้วก็ส่งผลกลับมาว่าผมเนี่ยกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้แล้วก็วันนี้นะครับผลของผมมาถึงแล้วนะครับผมตอนนั้นมาทำหัวยังดำอยู่เลยตอนนี้หัวฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถามคุณหมอดีกว่านะครับคุณหมอชื่อว่าคุณหมอแยมนะครับผมก็เป็นคุณหมอประจำตัวผมเลยนะฮะดูแลผิวหน้าผิวพรรณต่างๆนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาดูตัวใหม่ด้วยนะครับ Nutrigenetics นะครับผมก็ไปฟังคุณหมอดีกว่านะครับว่าเต๋าเนี่ยยังขาดอะไรบ้างนะครับผมหรือว่าจะต้องเติมอะไรเข้าไปหรือว่าห้ามกินอะไรนะครับผมตามมาเลยครับ
เราจะทำการเก็บตัวอย่างจากน้ำลายนะคะ ก็คือถูเอาที่เนื้อเยื่อกระพุ้งแก้มนะคะก็เหมือนคล้ายๆการปั่นใช่ก็กวาดให้ทั่วปากเลยเหงือกบนเหงือกล่างถูๆไป
ตรงนี้ โอเค อ่า อ่าอ่าอ่า
คือให้แก้มมันปุ๋งออกมาค่ะเป็น อ่ายื่นออกมา อย่างเงี้ยใช่
อืมต้องอย่างนี้นะครับเราจะได้ ดี เอ็น เอ ไว้ตรวจนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่คุณหมอแยมนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณหมอแยมนะครับดูแลผิวหน้าเต๋านะครับผมมาตั้งแต่ตั้งแต่อยู่พระรามสอง
สิบ
ตอนนี้อยู่
<laughs> สิบปีหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ตึก ห้าสิบห้า ทองหล่อนะครับผมโทมัสคลินิกชั้นสองมาได้นะฮะวันนี้คุณหมอจะเอาผลตรวจมาให้เต๋าดู
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเพราะว่าเราทำด้านศาสตร์ชะลอวัยด้วยและเนี่ยเป็นหนึ่งในศาสตร์ชะลอวัย
นะครับ ใครไม่อยากแก่มามาที่นี่เลยได้ได้ครับมันคืออะไรฮะ
เออ ก็คือทำให้เป็นโรคยากขึ้นในอนาคตอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ถูกต้องตามเอ่อ
อ๋อ ครับ
individualize ก็คือเฉพาะบุคคลแต่ละคนจะไม่เหมือนกันดูแลไม่เหมือนกันนะคะต้องดูเป็นคนๆไป
และอย่างที่ผมเคยเห็นที่เขาเอาเลือดไปตรวจอย่างนี้แต่ว่าของผมไม่ได้เจาะลงเจาะเลือดอะไรไปเลยครับมันต่างกันยังไงครับตัวเนี้ย
เออ อืมอืม อ่าใช่ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยดูที่ยีนของเราเลยค่ะแล้วทีเนี้ยถ้าเราดูที่ยีนเราต้องเอาเซลล์ไปตรวจซึ่งเซลล์เนี้ยค่ะก็ตรวจจากกระพุ้งแก้ม
ใช่วันนั้น
ที่วันนั้นไปขูดขูดไปใช่ไหมคะอืม
ขูดขูดไปครับผมก็ไม่เจ็บเลยแต่ว่าผลก็ต้องรอประมาณกี่เดือนนะครับคุณหมอประมาณ
อืม ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันค่ะรวมแบบตีพิมพ์รูปเล่มสวยงาม
เดือนหนึ่ง ออกมาให้เป็นเล่มอย่างนี้เลยเหรอครั่บอ๋อ
ใช ค่ะแล้วมีชื่อนะคะแล้วก็มีรหัสประจำตัวของยีนนี้ด้วยของเต๋าเองแน่
นี่ไงเศรษฐพงษ์เพียงพอนะฮะ
ใช่
เอาอย่างนี้เอาให้คนดูที่ดูรายการเข้าใจง่ายว่ามันมีประโยชน์ยังไงแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพเราได้มากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอ
<laughs> อ่า อ่าอันนี้ก็คือเราตรวจใน section ที่กำลังฮิตนะคะคือทุกคนจะชอบทานอาหารเสริม
ครับ
ก็ทานอ้ออันนี้คนนี้ว่าดีคนนี้ว่าดีก็ทานทานทานไป
อ่า
แต่ว่าความจริงแล้วอะค่ะเคล็ดลับจุดแข็งจุดอ่อนที่อยู่ในพันธุกรรมของเราเนี่ยที่เป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราทานตัวเนี้ยแล้วมันมีประโยชน์ได้ผลจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราทานมั่วๆไปทานเยอะๆไปแล้วทำให้ตับไตเราต้องทำงานหนักหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างของผมเนี่ยเอาเอาเอาข้อดีก่อนแล้วกันนะฮะข้อเสียเดี๋ยวเก็บไว้ทีหลัง
<laughs> อ่าเดี๋ยวหาข้อดีเลย
เอาข้อดีคร่าวๆก่อน อันนี้เขาจะบอก
พอดีคร่าว
บอกเกี่ยวกับยังไงเขาจะบอกมายังไงฮะ
ใช่อ่ะยกตัวอย่างก็ได้นะคะอันนี้หน้านี้ก่อนคุณเต๋าเนี่ยทานโอเมก้าสามเพื่อที่จะเพิ่มไขคอเลสเตอรอลดีเนี่ย
ครับ
ได้ผลไหมซึ่งตัวนี้เป็นข้อดีค่ะถ้าสมมติว่าคนไหนที่มาตรวจนะคะเราได้ฝั่งนี้เวลาเราทานโอเมก้าสามเข้าไปมันก็ไม่ได้ไปช่วยแต่ว่าของคุณเต๋าก็มีนะคะที่ไรประโยชน์แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวนี้แล้วตัวอื่น
ได้ผลไหมฮะ อ้าวเหรอ เอาตัวตัวไหนฮะตัวไหนรับประโยชน์
อุ้ยต้องแสดงความเสียใจด้วย
<laughs> ไม่เสียงคุณหมอแบบอุ๊ย แล้วก็มีคนเลาะ
แสดงความเสียใจด้วยกับทุเรียนนะคะแสดงความเสียใจด้วยกับทุเรียนนะคะ
คุณหมอ คุณหมอ
เป็นความเสียใจด้วยกับทุเรียนนะคะ
ไม่ดีแบบเต็มแม็กเลยอ่ะเนี้ยนะคะ
แต่ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ไม่ดีหรอกทุเรียน
ทุกคน
กินมะพร้าวก็ไม่ได้อะ
ความลับของจักรวาล
แต่กินมะม่วงได้
ความลับของเราเอง
แมงโกสตีนนี่คืออะไรใช่แมงโกสตีน
ใช่ มังคุดค่ะ
<laughs> ของชอบผมหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้
มังคุดมะพร้าวทุเรียนโอ้โห
อื ม
แต่เพื่อสุขภาพ
อ่ะเพื่อสุขภาพใช่ใช่เราต้องทำ
เราต้องทำ เพราะกินไปเราก็อ้วนไงทุเรียนแล้วก็โอเค
ใช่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 
กินนิดเดียวพอทำไมสีแดงเยอะจังเลยครับเนี่ยฝั่งเนี้ยอันนี้คืออะไรฮะแดง
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบขนมหวานซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนก็จะแบบแดงอยู่แล้ว
อ๋อแดงอยู่แล้ว
แต่ว่าบางคนเขาไม่แดงเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แดงเยอะเส้นบะหมี่ปกติเนี่ยคุณเต๋าทานแล้วโอเคนะดีนะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ว่าพอเป็นเส้นโซบะไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ครัวซองนี่คือไม่ดีมากนะคะ
อ๋อโชคดีไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ดีมากสมมติว่า
อ๋อ
อย่างอันนี้ก็จะเป็น <laughs> เทียบ
เริ่มเซ็งแล้วเริ่มเซ็งแล้ว
สับปะรดทานแล้วเฉยๆนะคะมีตัวเฉยๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดี
อ๋อตัวเฉยๆก็อยู่ตรงกลาง
ทานก็ได้ไม่ทานก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ จุดประสงค์ที่เราตรวจขนาดเนี้ยอืม
ถ้าตรวจถึงขนาดนี้แล้ว บอกว่าห้ามกินนู่นห้ามกินนี่เขาให้อะไรผมกินบ้าง
ใช่ใช่ <laughs> บอกว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการแพ้นะคะไม่ได้หมายความว่าทานแล้วจะเหมือนเหมือนที่ตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงกันนะคะแต่ถ้าสมมติเราทานตัวที่ไม่ได้ไม่ควรทานเนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรแต่ว่าแค่ว่าในอนาคตหรือว่าการอัตราการเกิดโรคไม่ได้ดีในระยะยาว
ครับ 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 ชะลอชะลอวัยชรานี่ชะลอวัยชรา
อ่าใช่อ่า ในนี้มีหน้าสรุปอยู่ค่ะว่าคุณเต๋าต้องทานอะไรแล้วไม่ใช่แค่นั้นคือปริมาณเท่าไหร่ด้วย
ใช่ครับ นี่คือวิตามินใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะวิตามินหนึ่งเดือนทานได้หนึ่งเดือน
นี่คือหนึ่งเดือนแต่ว่ามีทั้งหมดทั้งหมด่นี่เลยนะฮะกระปุกนี้กระปุกเดียวนะครับถ้าถ้าเราถ้าเรากินหมดเนี่ย
ใช ถ้าให้ซื้อทั้งหมดเนี้ยใช่
เป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับอันนี้
ใช่ใช่ แล้วบางตัวคือหายากมากต้องนำเข้าอย่างเดียว
ตรวจครั้งเดียวรู้เรื่องไม่ต้องมาตรวจอีกแล้วก็เราสามารถเอารหัสเนี่ยไปไปสั่งยาได้เลยราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้โปรโมชั่นมีโปรโมชั่นไหมฮะ
ใช่ อืม <laughs> โปรโมชั่นราคาปกติเลยนะคะปกติคือสองหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้ของคุณเต๋านะคะลด
นะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับบอกว่ามาจากคลิปคุณเต๋าหรือว่ารายการติดเต๋าไม่มีไม่มีกำหนดนะครับไม่มีหมดเขต
ใช่ ใช่ ค่ะไม่มีกำหนดเลยไม่มีหมดเขต
ไม่มีหมดเขตนะครับ
แค่พูดชื่อคุณเต๋ามาพอ
ผมว่ามันก็ไม่แพงครั้งเดียวในชีวิตนะครับผมรู้เรื่องเลยวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพผมนะครับแล้วเดี๋ยวผมกลับไปอ่านต่อแล้วก็ได้วิตามินมาด้วยนะฮะใช้เวลาแค่เดือนเดียวครับคุณผู้ชมนะมากันได้เยอะนะครับผมเด็กก็มาได้ผู้ใหญ่ก็มาได้คนแก่ก็มาได้นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรจะขอครับเดี๋ยวขอฉีดสิวไม่นี่หน่อย
ใช่ อื ม ค่ะ ได้เลยขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตามผมไปฉีดสิวนิดนึงนะฮะรักษาสิวด้วยรักษาสิวต่อเลยนะครับวันนี้ก็เจอกันครับบ๊ายบาย
ยินดีค่ะค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ